เหมือนหลุดออกมาจากสงครามโลกครั้งที่สองนี่ถ้าดิฉันไปเจอดิฉันก็คงงงนะคะ
ค่ะ
เป๊ะมากตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมนะคะเครื่องหมายแสดงเหล่าที่คอไปจนถึงกระดุมอันเล็กๆนะคะถูกแกะแบบมาจากภาพในประวัติศาสตร์ของทหารไทยสงครามอินโดจีนนู่นเลยค่ะนี่ก็คือบรรยายนะคะเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งในงานเสวนาโคตรทหารจิบชาแบบเบิ่มๆครั้งที่สองค่ะที่จัดขึ้นโดยคุณอาร์มพันตรีปิยะเจตมีเดชนะคะแอดมินเพจชื่อว่าโคตรทหารก็ร่วมงานกับเพื่อนๆค่ะคืองานนี้นอกจากจะเป็นพื้นที่พบปะนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ยังเป็นเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะทั้งข้อมูลจากตำราและจากการลงมือปฏิบัติจริงด้วยทั้งการแต่งชุดเครื่องทหารสมัยต่างๆและการฝึกหัดใช้อุปกรณ์ยังชีพของทหารด้วยเขาก็บอกว่าการได้มาสัมผัสจริงเนี่ยช่วยให้หลายๆคนเข้าถึงการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ
มันมีคำที่เรียกว่าเป็นนักจำลองประวัติศาสตร์นะครับ พอเป็นนักจำลองประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือเหมือนว่าเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนอกจากตัวหนังสือแล้ว หรือนอกเหนือจากตำราแล้วเนี่ยเราสามารถทำกิจกรรมย้อนยุคในสมัยนั้น แต่งกายให้เหมือนคนสมัยนั้น วันหนึ่งอยากจะจัดเป็นงานแฟร์ก็คือแบบใหญ่ ๆ เลย มีบูธแต่ละแต่ละยุคสมัยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่มันใหญ่ขึ้นเนาะอาจจะแบบเป็นการโชว์การการรบกันแบบเป็นภาพจำลองหรือว่าการโชว์การทำอาหารของทหารญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยคือมันก็จะได้มีกิจกรรมมากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้น
ถ้าให้นิยามงานอดิเรกของคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์สงครามผ่านการจำลองสถานการณ์นะคะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยเขาจะใช้คำว่า Reenactor นี่แหละค่ะก็แปลเป็นไทยตรงตัวเลยว่านักจำลองประวัติศาสตร์นะคะซึ่งจะต่างจากการคอสเพลย์ตรงที่ Reenactor เนี่ยไม่ใช่แค่แต่งตัวเลียนแบบค่ะแต่ต้องเข้าใจเครื่องหมายแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยอย่างเครื่องแบบทหารไทยชั้นสัญญาบัตรในสงครามอินโดจีนนะคะจะใช้กระดุมทองเหลืองและไม้กลึงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทหารชั้นประทวนเนี่ยจะเป็นกระดุมกะลาแทนนะคะ ซึ่งการเรียนอย่างลึกซึ้งแบบนี้แล้วก็ต้องสร้างสรรค์ชุดให้สมจริงด้วยซึ่งก็มีกระแสสังคมบางส่วนค่ะเขาถกเถียงอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าความเหมาะสมของการแต่งกายเลียนแบบชุดทหารเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าค่ะ
ผมมองว่า war ในประวัติศาสตร์เนี่ยสงครามเนี่ยนะครับมันคือ dynamic มันคือพลวัตหนึ่งที่ผลักดันสังคมแบบอารยธรรมมนุษย์ให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยซ้ำการที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์จากสงครามเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าใจว่าความรุนแรงมันไม่จำเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าไปแก้ด้วยความรุนแรงเพราะดังนั้นมันมีวิชาการอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความรุนแรงและไม่ใช่การเชิดชูอาชญากรรมสงครามอยู่ในกิจกรรมแบบนี้
ปัจจุบันค่ะ Reenactor เป็นงานอดิเรกที่เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในกลุ่มที่คนชอบประวัติศาสตร์สงครามแบบนี้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนในวงการต้องช่วยกันก็คือการใส่ความรู้เรื่องอมารยาทางสังคมแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับการแต่งกายเลียนแบบชุดทหารในที่สาธารณะด้วยเพื่อให้งานอดิเรกที่ทุกคนรักอย่างเงี้ยเป็นที่ยอมรับในสังคมมากขึ้นด้วยค่ะ